วันที่เจ็ด แนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ บุคคลผู้สำนึกรู้คุณจะขอบคุณในทุกสภาวะการ พระบาฮาอุลลา หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งแปดเก้าสอง ผู้ก่อตั้งศาสนาบาไฮชาวเปอร์เซีย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิง ความกดดันทางการเงิน สุขภาพไม่ดี หรือปัญหาในการงาน สถานการณ์ด้านลบนั้นเกิดขึ้นเพราะการขาดสำนึกรู้คุณมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน หากเราไม่สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆในชีวิต ก็เท่ากับว่าเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ การไม่เห็นความสำคัญคือสาเหตุสำคัญของด้านลบ เพราะเมื่อไหร่ไม่เห็นความสำคัญในสิ่งใด เราก็ไม่ให้การสำนึกรู้คุณสิ่งนั้น และได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเรา เช่นเดียวกับที่การขอบคุณใครๆ หรือสิ่งใดๆ จะนำพาชีวิตเราให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ การไม่เห็นความสำคัญของสิ่งของใดก็จะนำพาชีวิตเราไปสู่การเสื่อมถอย คุณสำนึกรู้คุณสุขภาพเฉพาะเวลาสุขภาพดี หรือว่าสังเกตเรื่องสุขภาพก็ต่อเมื่อร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บหรือป่วยล่ะ คุณสำนึกรู้คุณการงานทุกวัน หรือให้คุณค่ากับงานก็เพียงเวลาได้ข่าวว่าจะมีการลดจำนวนพนักงานลง คุณสำนึกรู้คุณเงินเดือนหรือค่าแรงทุกเวลาที่ได้รับ หรือไม่เห็นว่าเงินเดือนหรือค่าแรงนั้นสำคัญเลย คุณสำนึกรู้คุณคนที่คุณรักเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น หรือเวลามีปัญหากัน ก็เอาเรื่องคนที่คุณรักไปคุยให้คนอื่นฟัง คุณสำนึกรู้คุณรถยนต์เฉพาะช่วงที่ไม่มีปัญหา หรือคิดถึงรถเฉพาะเมื่อรถเสียเท่านั้น คุณสำนึกรู้คุณการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน หรือใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่เห็นคุณค่าใดๆเลยล่ะ การไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆ เป็นผลให้เกิดการตำหนิบ่นว่า เกิดความคิดและวาจาที่เป็นลบ เมื่อคุณบ่นว่าตามกฎแห่งการดึงดูด คุณก็จะนำเอาสิ่งต่างๆที่ต้องคอยบ่นว่าเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ถ้าคุณบ่นเรื่องอากาศ การจราจร เจ้านาย คู่สมรส ครอบครัว เพื่อน คนแปลกหน้า การเข้าคิวรอ ใบแจ้งหนี้ เศรษฐกิจ ราคาข้าวของ หรือบริการใดจากบริษัทใดบริษัทหนึ่ง นั่นคือ คุณไม่ได้รู้สึกสำนึกรู้คุณ และคุณกำลังผลักชีวิตในฝันของคุณให้ดิ่งลงเหวด้วยการบ่นเหล่านั้น ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่า การบ่น ความคิดและวาจาด้านลบ และการไม่เห็นความสำคัญของสิ่งของสิ่งต่างๆ หยุดยั้งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่า เวลาเกิดอะไรแย่ๆ เป็นเพราะคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณให้เพียงพอโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะคิดอะไรในด้านลบหากคุณสำนึกรู้คุณ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิติเตียน เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกเศร้าสร้อย หรือมีความรู้สึกในด้านลบเวลาที่คุณสำนึกรู้คุณ แถมข่าวที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าคุณเกิดสถานการณ์ด้านลบในชีวิตขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นด้วยการสำนึกรู้คุณจะไม่ใช้เวลานานเลย สถานการณ์ด้านลบจะหายไปชั่วลัดนิ้วมือเดียว อย่างกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เริ่มแรกเลย คุณต้องมองหาสิ่งที่จะทำให้สำนึกรู้คุณ ขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลบ แม้จะยากแสนยากก็ตาม แม้ว่าเรื่องจะเลวร้ายแค่ไหน คุณก็จะพบสิ่งที่สำนึกรู้คุณได้เสมอ โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าการสำนึกรู้คุณของคุณจะแปรเปลี่ยนสถานการณ์ด้านลบทุกประการได้อย่างมหัศจรรย์ วอลต์ ดิสนีย์ ผู้รู้จักความมหัศจรรย์อันแท้จริง ได้แสดงวิธีเช่นนี้ให้เราดูในภาพยนตร์เรื่อง โพลียนา ภาพยนตร์เรื่องโพลียนายุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ของดิสนีย์ เสนอเรื่องของเกมดีใจ ซึ่งมีอิทธิพลอันลึกซึ้งต่อฉันสมัยยังเยาว์วัย ฉันเล่นเกมดีใจที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่ยังเด็กจนโต การเล่นเกมดีใจนั้นก็คือ คุณต้องหาสิ่งต่างๆให้มากที่สุด เท่าที่จะหาได้มาให้คุณดีใจ โดยเฉพาะขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลบ การหาสิ่งที่จะทำให้คุณดีใจ หรือหาสิ่งที่ทำให้คุณสำนึกรู้คุณ ในสถานการณ์ที่เป็นด้านลบ จะทำให้ค้นพบทางออก วอลต์ ดิสนีย์แสดงพลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณในโพลียนาให้เราเห็น และหลายพันปีก่อนหน้านั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงหนทางในการใช้พลังมหัศจรรย์เดียวกันนี้ เมื่อตรัสว่า เราพึงลุกขึ้นและขอบคุณ เพราะหากเราเรียนรู้อะไรไม่ได้มากนักในวันนี้ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้าง และหากเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บป่วย และหากเราเจ็บป่วย อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ เช่นนั้นเรามาขอบคุณกันเถิด พระโคตมะพุทธเจ้า ห้าร้อยหกสิบสาม ปีถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช พระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา จงให้พระพุทธวจนะนี้เป็นแรงบันดาลใจของคุณ และในวันนี้ให้หยิบปัญญาหรือสถานการณ์ด้านลบอย่างหนึ่งในชีวิตคุณที่ต้องการแก้ไขมากที่สุด แล้วมองหาสิบสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ ฉันทราบค่ะ ว่าการเริ่มปฏิบัติการนี้ออกจะเป็นเรื่องท้าทายสักหน่อย แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงแนวทางไว้ในการปฏิบัติแล้ว จงทำรายการสิบสิ่ง เขียนลงในคอมพิวเตอร์ หรือในสมุดบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณ ตัวอย่างเช่น ปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องคุณตกงาน และแม้จะพยายามสักเพียงใด ก็ยังหางานทำไม่ได้ เพื่อจะเปลี่ยนสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ คุณต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณให้สถานการณ์นี้อย่างตั้งอกตั้งใจ นี่คือตัวอย่างบางส่วนในสิ่งที่คุณอาจจะใช้กล่าว หนึ่ง ฉันสำนึกรู้คุณเหลือเกิน ที่มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นระหว่างช่วงเวลานี้ สอง ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตฉันเข้าที่เข้าทางขึ้นเยอะเลย เนื่องจากมีเวลาว่างมาจัดระเบียบ สาม ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตส่วนใหญ่ฉันมีงานทำ ทำให้มีประสบการณ์ สี่ ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆ ที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเองที่ฉันว่างงาน ห้า ฉันสำนึกรู้คุณที่มีงานมากมายในโลกนี้ แถมยังมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นในแต่ละวัน หก ฉันสำนึกรู้คุณทุกอย่างที่ได้เรียนรู้ในการสมัครงาน และการได้สัมภาษณ์งาน เจ็ด ฉันสำนึกรู้คุณที่สุขภาพฉันดีและยังทำงานได้ แปด ฉันสำนึกรู้คุณกำลังใจและการสนับสนุนของคนในครอบครัว เก้า ฉันสำนึกรู้คุณสิ่งอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นกับฉัน สิบ ฉันสำนึกรู้คุณที่การตกงานครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าการมีงานทำมีความหมายต่อฉันขนาดไหน ฉันไม่เคยตระหนักเรื่องนี้เลย จนบัดนี้ ผลตอบแทนการสำนึกรู้คุณของคนที่ว่างงาน การสำนึกรู้คุณจะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างออกไปเข้ามา และสถานการณ์ปัจจุบันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณยิ่งใหญ่กว่าสถานการณ์ด้านลบ และมีหนทางไม่จำกัดที่สถานการณ์ด้านลบจะเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่คุณทำก็แค่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ และคอยดูความมหัศจรรย์เข้ามาทำหน้าที่ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ เป็นเรื่องของลูกชายที่มีความสัมพันธ์ย่ำแย่กับผู้เป็นพ่อ ลูกชายรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยดีพอเลยในสายตาของผู้เป็นพ่อ หนึ่ง ฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตฉันดีจริงๆ สอง ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่ทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้รับการศึกษาแบบที่พ่อเองไม่เคยได้ สาม ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่เลี้ยงดูครอบครัวของเรามาตลอดตั้งแต่ฉันยังเยาว์วัย เพราะฉันไม่รู้เลยว่ากว่าจะทำให้ครอบครัวเราเดินหน้าไปได้ พ่อต้องใช้ทั้งการทำงานหนักและเงินมากแค่ไหน เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว สี่ ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่พาฉันไปเล่นบาสเกตบอลทุกวันเสาร์ตอนฉันยังเด็ก ห้า ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่ไม่ได้เข้มงวดกับฉันในทุกวันนี้แบบที่พ่อเคยเป็นในอดีต หก ฉันสำนึกรู้คุณที่พ่อใส่ใจฉันมากเหลือเกิน เพราะพ่อคงไม่คอยเข้มงวดหรอกถ้าพ่อไม่ใส่ใจมากขนาดนี้ เจ็ด ฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะมีความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจอย่างยิ่งให้ลูกๆของตัวเอง แปด ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่แสดงให้ฉันเห็นว่าการให้กำลังใจสำคัญเพียงไรในการเลี้ยงลูกให้มีความสุขและมีความมั่นใจ เก้า ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆ เวลาที่ฉันได้หัวเราะร่วมกับพ่อ คนบางคนไม่เคยได้โอกาสนี้ เพราะพวกเขาไม่มีพ่อ และอีกหลายคนที่สูญเสียพ่อไป จึงไม่มีโอกาสหัวเราะกับพ่ออีก สิบ ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆ ที่ฉันมีพ่อ เพราะท่ามกลางช่วงเวลาอันยากลำบาก ก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความสุข และยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับพ่อ รอคอยอยู่ข้างหน้ามากขึ้น ความสำนึกรู้คุณพ่อที่มาจากใจของลูกชาย สิ่งที่เขาได้รับตอบกลับก็คือ เขาจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อให้ดีขึ้น ลูกชายจะเปลี่ยนวิธีคิดและรู้สึกเกี่ยวกับพ่อ ซึ่งก็จะเปลี่ยนสิ่งที่เขาได้รับจากพ่อในทันทีทันใด แม้ว่าจะเป็นแค่การสำนึกรู้คุณในใจ แต่ด้วยระดับที่เพิ่มขึ้นและเต็มไปด้วยพลัง การสำนึกรู้คุณของลูกชาย จึงก่อให้เกิดผลอันมหัศจรรย์ในความสัมพันธ์ของเขากับพ่อ ถ้าเขารักษาการสำนึกรู้คุณนี้ไว้ต่อไป ด้วยกฎแห่งการดึงดูด ลูกชายก็ต้องได้รับสภาวะแวดล้อมที่ดีขึ้นมากจากพ่อ และความสัมพันธ์ระหว่างกันต้องเริ่มพัฒนาดีขึ้นในทันที จำไว้ว่า การบอกให้การสำนึกรู้คุณทำงานได้ด้วยวิธีที่คุณรู้สึก คุณควรรู้สึกดีขึ้นมากในสถานการณ์ที่เป็นลบ หลังจากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ หลักฐานแรกสุดที่พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณทำงานก็คือ ความรู้สึกของคุณดีขึ้น เมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์นั้นแล้ว คุณจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้น และทางออกของปัญหาจะปรากฏให้เห็น คำตอบที่คุณต้องการในการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จะได้มาด้วยการมุ่งไปที่การสำนึกรู้คุณ เกี่ยวกับสถานการณ์นั้น จนกระทั่งในใจคุณรู้สึกดีขึ้น จากนั้นก็จะเห็นความมหัศจรรย์ทำงานกับโลกภายนอก อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ในการทำรายการให้แน่ใจว่าคุณได้เขียนถึงแต่ละสิ่งในสิบสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณด้วยวิธีต่อไปนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณ หรือฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ และจบแต่ละประโยคด้วยสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ คุณอาจใช้วิธีของวอลต์ดิสนีย์ในการใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ ถ้าคิดว่าง่ายกว่าก็ได้ ฉันรู้สึกดีใจที่ และจบประโยคด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกดีใจ พอคุณเขียนรายการสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ สิบสิ่งเสร็จแล้ว ให้จบปฏิบัติการแนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ ด้วยการเขียนว่า ขอบคุณ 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 สำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ และสำหรับวันนี้มาดูกันว่าคุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยได้หรือไม่ อาจจะดูท้าทายหน่อย แต่ก็มาดูกันว่าคุณทำได้หรือไม่ในหนึ่งวัน เหตุผลสำคัญที่คุณทำอย่างนี้ เพราะพวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่า เราพูดในทางลบมากแค่ไหน แต่คุณจะรู้ตัวหลังจากเฝ้าระวังวาจาของคุณในหนึ่งวันนี้ จงจำไว้ว่า ด้านลบและเสียงบ่นจะนำเรื่องเหล่านี้มามากขึ้นด้วย และหากคุณรู้ตัวว่ากำลังจะคิดหรือพูดอะไร ก็หยุดเสีย และตัดสินใจก่อนว่า คุณอยากได้ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังจะเอ่ยออกไปหรือเปล่า นี่คือวิถีทางมหัศจรรย์ที่คุณใช้ได้ ถ้าคุณสังเกตว่าตนเองกำลังคิดหรือกำลังพูดอะไรที่เป็นด้านลบออกมา ให้หยุดเสียทันควันและกล่าวว่า แต่คงต้องบอกว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับ ให้จบประโยคด้วยสิ่งใดก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณ นำวิถีทางมหัศจรรย์เช่นนี้ไปกับคุณด้วย และนำไปใช้เมื่อใดก็ตามที่ต้องการ และหากมีปัญหาหรือสถานการณ์เล็กๆน้อยๆใดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จงจำไว้ว่าให้ใช้การสำนึกรู้คุณดับให้มอดไปก่อนที่จะลุกโพลงขึ้นมา ในขณะเดียวกัน คุณก็จะจุดประกายให้ความมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิต ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขเจ็ด แนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ สอง เลือกปัญหาหรือสถานการณ์ในด้านลบในชีวิตคุณขึ้นมาหนึ่งอย่าง ที่คุณต้องการแก้ไขมากที่สุด สาม ทำรายการสิบสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านลบนี้ สี่ ตอนท้ายของรายการให้เขียนว่า ขอบคุณ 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 สำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ ห้า สำหรับวันนี้มาดูกันว่า คุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยหรือไม่ หากคุณรู้ตัวว่ากำลังคิด หรือกำลังพูดอะไรที่เป็นด้านลบ ให้ใช้วิถีทางมหัศจรรย์หยุดเสียทันที และกล่าวว่า แต่คงต้องบอกว่า ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆ สำหรับ หก ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้